ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง Mr. WutX2 นะครับผม กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็น โกดีโรเจอร์นะครับผม โอเค แป๊บนึง โรเจอร์อยู่ไหนนะ ตอนนี้โรเจอร์ผมก็ เวล 84 แล้วนะ นี่ โอเค เดี๋ยวจะพาลงไปกับตัวอะไรดีวะ แป๊บหนึ่ง โรเจอร์ ต้องไปกับมือขวาใช่ป่ะ ต้องไปกับ เลลี่สิ ถึงจะถูกนะ โอเค เดี๋ยวมาจัดทีมกันก่อนแป๊บหนึ่ง เอาออกให้หมด โอเค สีเขียว ไม่ค่อยมีตัวอะไรดีๆนะ สีเขียว ซับน่าจะอ่อนไปนิดนึงนะ สำหรับสีเขียว แป๊บหนึ่ง โอเค ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้พี่จะถอดเหรียญออกหมดนะ โอเค ดูก่อน ตัวมีเหรียญ ตอนนี้กลุ่มหมวกฟาง 4 ตัวแล้ว คุโระไปด้วย ก็อตเอเนล เอส คาเวนดิช กินะ โอ้โห โคตรเน่า <laughs> สีเขียวพี่ไม่ค่อยมีตัวดีๆนะครับผม ได้ไหม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ แท็กเดียวเองนะ เพิ่ม damage ก็ได้อยู่ สำหรับซับก็143นะ ก็ถือว่าดุเอาเรื่อง โอเค น่าจะประมาณนี้นะ เลดี้เรา เหรียญไม่มี <laughs> เสียเหรียญให้มันก่อน แป๊บนึง มีแต่เหรียญอะไรไม่รู้ <laughs> ไอ้ปะเทอมันต้องใส่นะ เราไม่ได้เล่นอยู่แล้วมั้ง เลลี่ เวล60 บูทไม่มี <laughs> อนาถเกิน ไม่ต้อง เรา จะเล่นเป็น เดี๋ยวนะ ใส่เหรียญให้มันสักหน่อยก็ได้ นี่ โอ้โห status นี่บอกเลยโคตรแห้งอะครับน้องๆ เอาอันนี้ไป โอเค ใส่ มั่วๆเลยนะ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน สำหรับโกดีโรเจอร์ก็คือเล่นง่ายมากนะ เวล60ก็เล่นได้แล้ว เอ้ย เวล80ตอนนี้พี่ก็กำลัง re-rank อยู่นะ ให้ลงไป rank A นะ ก็เหมือนเดิมทุกๆ ซีซั่นไหมเขาเรียก พอ เขา re-rank มาพี่ก็ วันแรกพี่ก็จะ re-rank ลงไปสัก rank S นะครับผม แล้วก็ลงไป rank A นะ แล้วก็เหลือประมาณสักประมาณ10วันนะ พี่ก็จะไต่ rank ขึ้นไปนะครับผม ไต่ rank ขึ้นไปเพื่อ rank SS นะ พี่ก็ตบ เอ้ย ไม่ใช่จบดิ พี่ก็จบแต้มประมาณอยู่ที่ 2,500 ทุกซีซั่นเลยนะ ไม่เคยเกินนั้นนะ <laughs> มันเล่นยากว่ะ พอชนะตาหนึ่งแล้วก็แพ้ ชนะตาหนึ่งแล้วก็แพ้นะ ไม่ขึ้นสักทีบอกเลย มาทีมเขาก็มีโรเจอร์นะ แล้วก็โอเด้งด้วยนะ แล้วก็มีลูฟี่ด้วยนะ ลืมให้ดูเหรียญสำหรับโรเจอร์นะ เดี๋ยวค่อยดู ท้ายคลิปก็ได้ ว่าพี่ใส่เหรียญอะไรมานะ ปั๊บ โอ้ย เกือบ skill ไปเมื่อกี้ ไปไหน ไปไหน ด้านล่างมีใครไหม เอาไว้ไง ลูฟี่ ลูฟี่ โอ้ย พี่ไม่ค่อยชอบนะ ดูพอมัน skill ใส่เราอะ เราจะ cooldown skill นะ เฉย หวัดดีจ้า โอ้ยแชทเข้ารัวๆเลย เอ้ย มันต่อย มันต่อย นี่ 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 หนีก่อน หนีก่อน ระวังมันต่อยนะ เฉยเอ้ย บูทมาพอดี หนีก่อน หนีก่อน เดี๋ยวมันจะต่อยเรานะ นี่ไงต่อยมาเนี่ย โอ้โห แตกไหม โอ้โห แตกพอดีนะ เนี่ย พี่ไม่ค่อยชอบนะ เฮ้ย เขาบูท2ด้วย เฮ้ย เวล100เลย โอ้โห ก็งั้นๆนะ ถ้ามันไม่มีบูททีมมาเมื่อกี้เราอาจจะชนะมันนะครับผม โอเคแรลลี่อย่าให้ถึงมือแรลลี่นะ กระโดดมาทำไมหนวดขาว ด้านล่างลงวะ ด้านล่างลงใช่ไหม จะแหลมธงพี่ใช่ไหมไอ้น้อง พี่ไม่ให้น้องแหลมหรอกพี่มาแล้ว โอ้ย ชาร์จเข้ามาโป๊กเข้ามา เฮ้ยมาแล้วโอ้โหโอ้ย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  ดีนะเมื่อกี้ไม่โดนนะ ถ้าโดนน่าจะแห้งเมื่อกี้ ไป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  ขึ้นธงกลางกันเลย อะไรอีกวะลูฟี่อีกแล้วไอ้บ้านี่ มันต้องโดนมันต้องโดน ยึดธงก่อน เฮ้ยโรเจอร์ กับเอสนะพอลูกเขาจะเล่นกันนะเราถอยดีกว่า โอ้โหโดนมันต่อย ว่าจะชาร์จสักพักหนึ่งนะเมื่อกี้ โดนต่อยซะก่อนโดดมาดิเพื่อน ไปแล้วเว้ย โอ้โหโลฟี่น้ำแท็กธงไว้ อุ้ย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 จะแพ้แล้วล่ะ อย่าอย่าอย่า เอ้ยเอ้ย เสียเอ้ย เอาแล้วไง แต่ ต่อยเอ้ยไม่ใช่ต่อยดิฟันดิโอ้โหโดนว่ะ โอ้โห5 ธงเลยเว้ยแพ้ โอ้ทีมเราไม่ได้เรื่องเลยไอ้บ้าเอ้ย ไม่ทำอะไรกันเลยทีมเรา พออัดคลิปเจอแต่ทีมโง่นะบอกเลย ถือว่าเข้าทางเรานะ เพราะเราจะมารีแรงได้ไง <laughs> โอเคไปดูกันตาที่2สำหรับโรเจอร์ก็เล่นง่ายมากนะ มันไม่ต้องทำอะไรมากนะ skill 2ปั๊บ ก็ boost damage ขึ้นมาแล้วก็ ชาร์จ skill ง่ายๆนะ ไหนวะนานเกิน โอเคมา เฮ้ยทีมเขาก็ มีตัวดีๆเยอะมากนะ รอเนี่ยโกงอยู่นะบอกก่อน รอเนี่ยรอตัวใหม่เนี่ย ถ้าอยากให้โหดก็เอามาเล่นกับ ลูฟี่เดโรซ่านะครับผมเพราะมันจะเป็น ตัดเลือดนะก็คือ จะเพิ่มเลือดไม่ได้นะ skill มันก็คือโกงมาก2ตัวนี้ สำหรับใช้สำหรับ ตัดเลือดพวกโรเจอร์หรือพวกแทงนะเหมือนอูรุตหรือ จอมพลนะ ไอ้พวกอึดๆอ่ะที่มัน หิวเลือดได้อ่ะต้องตัดเลือดมันนะโกงมากสำหรับ2ตัวนั้นนะถ้าเอามายืนคู่กัน ผมนี่ไม่ค่อยชอบเลยนะถ้าผมเล่นอูรุตนะเจอไอ้พวก2ตัวนั้นนะ เล็งจังหวะดีๆปาดเข้าไปทีนึงหาย ถอยมา โรเจอร์ไม่ต้องไปบวกเยอะก็ได้นะ รอจังหวะเนี่ย จังหวะนี้ก็ชาร์จไป มันต่อยปั๊บปุ๊บเห็นปะได้ไปอีกหนึ่ง ลูฟี่แตก เห็นเปล่า เฮ้ยเฮ้ย โซโลโซโลโซโลดอกละ 3,000 รู้เรื่อง โอเคยึดถุงก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน มันตีเพื่อนเราเหรอโอเคเอาได้เขาได้คิวเขาได้คิว ขึ้นมาไอ้หนุ่มขึ้นมาเองแตกบอกแค่นี้แหละ ขึ้นมาเองแตก ตุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนต่อยโดนต่อย เอาว้าวว้าว skill ว้าวเหรออูรุตนี่ อุ้ยตัวอะไรวะอ๋อ เจ้าคิด กัปตันคิดกัปตันคิด 30,000ว่าไง เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเออ 7,000นี่ หวดยับอ่ะนู่ดูดูดูดอกละ 7,000ร้องบอกเลย ไปไหนลูฟี่ไปไหน ขึ้นมาชาร์จรอแล้วขึ้นมา ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ นี่ตีอย่างเดียวตีตีตี โซโลมันแพ้ธาตุเรานะอุ้ย ดอกละ 5,000 อยู่ รอใส่ โซโลนะไม่ใช่ลูฟี่พูดผิด1 2กระตุกมากกระตุกมาก เดี๋ยวรออุ้ยรอดูอูรุตนะมันจะหายไปในพริบตาเลย1 2 3ไป แอบมาด้านหลังชาร์จชาร์จดิ อุ้ยโอ้โหโดนปัดมา เอ็งวิอาจจะมาตัด skill พี่เลยน้อง นี่ลัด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 ดิรอลัดนะรอลัด ถ้าเราฆ่าได้ skill 2เราจะมา skill 2หรือว่า skill 1วะไม่รู้ ที่เรารู้เอามา1 kill นี่ดูดิโคตรมันเชี่ยกระตุก เครื่องร้อนมากตอนนี้ ก็เกือบเที่ยงแล้วนะ คือร้อนมาก ชาร์จรอชาร์จรอ ขึ้นมาสิขึ้นมาสิลูก ทำไมไม่ขึ้นมาสะทำไมไม่ขึ้นมา ขึ้นมาทำไม แตกมาทีหนึ่ง ฟัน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 เละโอ้โหมันมาก 7,000 คะแนน โอ้โห MVP ไป บอกเลยอย่าเข้ามาโง่ๆนะแตก14 คิว โอ้โห คิวโหดเหมือนโกดอาที่แล้วมาเลย โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับโรเจอร์นะครับผม สำหรับเหรียญมาดูเหรียญกันก่อน สำหรับเหรียญของโรเจอร์นะ ตอนนี้ก็ใส่เป็นของลูฟี่นะครับผมนี่ stat ก็จะเป็นประมาณนี้นะ damage อันนี้ก็ damage หมดทุกช่องนะแล้วก็อันนี้ก็ มีเกาะกับ damage บางส่วนนะครับผม ก็ถือว่าเล่นได้อยู่เซตนี้นะ แต่ถ้าวิวร้อยแล้วพี่จะเปลี่ยนเป็นเหรียญของตัวอื่นนะ แต่ตอนนี้ก็ใช้ได้อยู่เหรียญของลูฟี่อันนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย